ครับกินไปสองแก้วครับเมียโทรตามเลยกลับก่อนนะ แม่ ผมว่าวันนี้เขาคงพักนะฮะเพราะวันนั้นเมียมาคุมไม่รู้นี่มาหรือเปล่ามาด้วยฮะรู้สึกจะมายิ้มอยู่ฮะผมเห็นอยู่ <laughs> รู้จริงครับ
เอาเริ่มแล้วครับ
เราพยายามพากให้ใครเครียดไม่เครียดฮะ เอาละครับ มาแล้วแหละโชว์ skill เลยนะผมไม่แซวแล้วเดี๋ยวเล่นไม่ออกพี่โอ๋จับลูกนี้ไม่ผ่านพี่เป็ดครับ แม่พี่เป็ด พี่เป็ดส่งคืนหลังได้เลยฮะวันนี้โอ้โหพี่หนุ่มไปยืนหลังนะฮะเดี๋ยวนี้พี่หนุ่มยืนหลังตลอดเลยนะเบอร์สิบนะฮะ
ตัวเล็กแต่แข็งแกร่งนะฮะบอกเลยฮะ
แม่ แม่พี่ พี่เดชที่ลงมาแล้วนะเบอร์ห้า อ่ามาแล้วครับเม้งนะครับ เม้งเสื้อใหม่ครับแทงทะลุมาไม่ผ่านโอครับ แหมลูกลูกลูกนี้ดีกว่าบอมเบอร์ทุ่มเข้ามา เดชคืนให้กับเม้งเม้งเม้งแหม บอมเบอร์นี่ก็ไม่รีบเท่าไหร่นะนำอยู่นะเพื่อหาช่องนะโยนเปลี่ยนทางสวยเลยครับลูกนี้เอาบอลลงได้อย่างนิ่มนวลนะ
พี่เป็ด
พี่เป็ดแทงโอ้โห
ทำอะไรฮะพี่เป็ดทำอะไรฮะ
แหม่
จ่ายคือประตูตรงนั้นฮะ
ตัวยิ้มหนวดกระดิกเลย
โอ้โห สงสัยว่าคืนดูบอลดึกกันไปหน่อยฮะ
เมื่อคืนนี่ ช่วงยูโรนี่ต้องดูแลตัวเองนะครับอย่าดูนานครับมันยาวนานเกินไปเสียสุขภาพครับไหนจะมีโคป้าอีกครับ
อ่าฝ่าวลูกนี้พี่อู๋เอาด้านหลังฮะ
อ่าดูตั้งเตะเตะ มา ลูกนี้พี่เว้นไปกดดันแต่ไม่ได้บอลนะแม่
ยกมาลูกนี้
โอ้ครับแม่
เลิก
ไปแล้วเป๊ะ แต่ต้องบีบคืนนะแต่ทางด้านทีพีที่เอาพี่โอเปกไปชาร์จแบตนะครับ
แล้วฟันลงมาลูกนี้โอ้โหเม้งกับ
แหมลูกนี้ดีตัวลงกัน นะ
ยังได้ครับ
เอา บอลนะ ไม่ผมงี่เง่าแล้ว
สีไม่เน่าฮะ
สีไม้ทองคำครับ
แชมป์เด็กผีฮะ
อ๋อ
ก็คือได้เป็นแลนด์ก่อนรับรองมีสามหนึ่งนะฮะ
เอาเด็กคุณ
เอาสเตอร์ลิกหวังจะเต้นอย่างเดียวผมว่ามันไม่คุ้มหรอกครับ
ก็เด็กคุณมันเก่งอยู่แล้วมันเด็ก
เก่งอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงแล้ว
ทำอะไรก็เจริญครับ
เต้นเนี้ยฮะเต้นเหนือลำวงฮะ
เอาแล้วมาดูลูกดูเกมหน่อยครับอย่าไปดูตอนเมื่อคืน
โอ้โหไม่ต้องยิ้มเลยสีพอพูดถึงสเตอร์ลิกนี่ไม่เห็นเปลี่ยนเรื่องทันทีนะฮะ
เมื่อคืนผมไม่ดูครับคู่ท้ายมันดึกครับผมหลับ
รู้สึกว่ามันจะตีลังกาไปทีหนึ่งนะฮะสเตอร์ลิกนะฮะ
ผมหลับครับผมหลับลูกนี้มาลุ้นกันดีกว่าฮะ อัคราลูกนี้โอ้โห
โอ้ย
เตะพื้นนะลูกไทย
ไป อ้าว
อ้าว
โอ้โหเรียบร้อย
ดี
โอ้โหพีพีพีวันนี้มาแปลกฮะ
โอ้โหเนี่ย วันนี้บี พีโดนไปแล้วครับสองศูนย์นะโอ้โห แม่ บอลผมว่าคู่นี้ฮะไม่แปลกนะครับใครก็ได้ครับแบบฝีเท้าสูสีมากครับ ตัวยิงลูกนี้โอ้โหแรงพอดูนะแต่ว่าไม่ตรงกรอบฮะ
เวลายังเหลือสามนาทีเลยครับ
แหม ไม่เล่งแล้วครับ WarmeR ฮะแหม
ต้องแก้เกมหน่อยฮะบีพีจะเอาคืนนะฮะ
WarmeR นี่หลายๆท่านนี่ใส่บอลรวมเพื่อนธนบุรีใช่ไหมฮะเป็นแชมป์
ใช่ฮะ
ทำไมวันนั้นไม่เสมอทีมตลาดน้อยให้ผมนะไม่งั้นผมแชมป์นะโดนทุกตาฮะ
โดนตาฮะ
ผมจำได้เลยวันนั้นผมเชียร์อยู่ลูกนี้โอ้โหหลุดมาเล่น
ยังได้เตะมุมนะบีวีฮะ
ต้องเน้นแล้วเอาสักลูกนึงก่อนนะเพื่อที่จะไปกดดันทางด้าน WarmeR B P P โยนเข้ามาเว้ยโยนมาที่พี่ยอมต่อลูกนี้ผู้สาประตูโอ้โห
โอ้โหวันนี้ผู้สาวตูกาแฟเหมือนกันนะ
แม่
WarmeR นะ
บอลเข้าหน้าครับเอามือปัดออกไปครับแม่เหนียวเหลือเกินนะ อย่างนี้เจ้าเล่ครับแม่ต้องซื้อสนับก้นมาใช้บ้างแล้วนะอาจจะต้องนั่งหน่อย แม่ เวนจ่ายเข้ามาเอาลูกนี้พี่โอเปกลงมานะฮะโอเปกยกมาเวนเวนเลื่อนแต่ ลูกนี้ไม่ผ่านเม้งเม้งเขี่ยไปได้ ลูกชุ่มเข้ามาของ B P P ช่วยกดดัน พุ่งมาลูกนี้แรงแล้วหูสับประตูมาปัดอีกแล้วโอ้โห ประตูตัวใหม่นี่ลีลาดีเลยนะ แต่ได้กดดันต่อเนื่องเปิ้ลพุ่งเข้ามาลูกนี้ประตูพุ่งเข้ามาอีกแล้วแต่บอลยังอยู่ในการครอบครอง B P P โอ้โหชิปลูกนี้แม่ประตูอีกแล้วครับ แม่ ชื่ออะไรครับเนี่ยอยากทราบเหลือเกินนะแต่ผมไม่ถามนะ
ไปถามเลยฮะประตูชื่ออะไรครับพี่ตั๊กครับ
ประตู
ประตูชื่ออะไรครับ
เพ่งเถิดเทิงครับ เพ่งครับเพ่ง
พี่เท่งฮะ
เพ่งเถิดเทิงครับ
ใช่ครับ
โอ้ประตูนี่ทีเด็ดเลยฮะนอกจากเล่นลิเกแล้วแกมาโบยบินที่นี่อีกฮะ
โอ้โหเรื่องนี้
แต่พี่เดชนะตีสวยไม่ผ่านนะ ไปแล้วเม้งเป้ง เม้งแน่แกไม่ยอมแปะแกะป้ายเสื้อออกเตะ
เข้าในมา
โอ้โหดีนะตรงนั้นมีโออยู่ พีพีพียกยกเข้ามาแว่นจ่ายไปทางขวาแม่ไม่ถึงเปิ้ลนะ ต้องทนหลังนะโอ้โห WarmeR นี่วันนี้ อาทิตย์ที่แล้วที่โดนไปเยอะนะ WarmeR ส่วนพีพีที่ชนะสารอดมาครับ อ้าวลูกนี้ฮะแม่ไหลไปถึงแบงค์เลยครับแบงค์พุ่งมายาวๆที่โอเปกไม่ถึงติดที่เป็ด WarmeR ได้อยู่เก็บจังหวะสองได้ดีนะลูกนี้ดีมาติดเว้นครับเว้นเว้นยิงลูกนี้โอ้โห
วันนี้ผู้สาวตู่ใช้ได้แล้วเท่งนะ
ดูตำแหน่งดีเหลือเกินนะ
โอ้โหนี่ใช้ได้เลยนะ
จังหวะออกมาตัดบอลจังหวะยืนเนี่ยดีฮะเซฟบินเนี่ยอาจจะไม่มากครับแต่ดูดีเหลือเกินนะ
โอ้โห อ่า ลูกนี้ไม่ฟาวล์นะ
เอาไปฟ้าพระอาจารย์แก้วบอกเล่นต่อเอา แม่
ฟังเสียงนกหวีดนะ
อยู่ต่อไปครับครึ่งหลังแล้วนะครับลีสปอร์ตครับ
อ่าเบสเล่นไม่ดีนะ
โอปากี้ลูกนี้โอ้โหประตูโชว์อีกแล้วนะโอ้โห
โอ้โห
แม่
มีการเปลี่ยนตัวแล้วฮะ
แม่มาแล้วครับพี่ปอครับแม่น้องชายของโอเปกนะ
มาแล้ว พี่น้องนะ
พี่น้องครับ
ปอเฟก
B P P ที่ย่อมาจาก B เนี่ยผมไม่รู้นะ P P เนี่ยปอเป็กนะเป็กปอแน่นอนนะพุ่งเข้ามาพี่ลูกนี้หมูประตูออกมาทุบดีนะไม่ไม่ได้กินแกแล้ววันนี้เอาลูกนี้โดนแรงนะ หลายๆครั้งที่ช่วยนะไม่ว่าจะเป็นจังหวะตัดบอลจังหวะเซฟนะผู้รักษาประตูนะต้องบอกว่า B P P นี่ ต้องทำให้ได้นะต้องผ่านเขาให้ได้นะเจ้าเท่งเนี่ย
อ่าพี่เปิ้ลให้มาไม่ดีสวยลูกนี้เลย
เจอดูลูกนี้โอ้โห
โอ้ ยยังแก้ไขได้ครับสำหรับพี่เปิ้ลนะ
ตารางคะแนนขนาดนี้นะแต่ B P P อันดับเจ็ดครับ Warmer อันดับเก้าครับ มีเจ็ดกับหกแต้มตามลำดับครับเนี่ย ถ้านัดนี้ Warmer ชนะนี่ขึ้นไปเก้าแต้มเลยนะโอ้โหกระโดดขึ้นไปถึงอันดับห้าชั่วคราวเลยฮะ
อ่า มาแล้วโอ้โห
โอ้
โอ้โห
ย
โอ้โหน่าเสียดายนะบอลผ่านหน้าประตูเลยนิดเดียว โอ้โห เอาหน่อยฮะเวลามีครับจะแปลมี
วันนี้
สองเมตรเอง
เวลาเหลือครึ่งหลังนี่พี่สอง พี่สองต้องทำงานหนักเลยคิดอยู่ในหัวแล้วทำยังไงดีโยนมาลูกนี้แม่ไม่ผ่านโอ เอาบอลแม่ เป็นใจแล้วผมว่าเอ้าแต่พี่เป็กครับ
อ้าว อ่าลูกนี้จ่ายมาเว้นเว้น
เว้ยดู
ให้มาโอ้
โอ้
โอ้ โอ้ยกมาเป๊กเป๊ก
โอ้ ลูกนี้แม่โอ้เป้งโดนตัดไปนะแต่ว่าอาจารย์นี่เห็นว่ายังเป็นการล็อกบอลของ พี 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 อยู่ฮะ ลุกขึ้นเข้ามา
เปิ้ลจะทุ่มเข้ามาแล้วพี่เปิ้ลนะทุ่มมาแล้ว
ลงมาลูกนี้ประตูไม่ถึงแล้วเรียบร้อ
เรียบร้อยเอาละ
ย เรียบร้อยแล้วแม่
โอ้โห
เป็นด้านเบิ้ลนะยิงเข้าไปผม
พี่เปิ้ลนะใช้เท้าหรือใช้มือทุ่มนะเนี่ย
เออใช่ นี่ก็พัฒนาการเป็นดีนะอยู่เลยส่วน ทางด้านซุปเปอร์ที่พุ่งมาเนี่ยกับเราได้ดูแลบเลยนะโอ้โหพุ่ง
ถ้าจะใช้ขา
พุ่งแรงเหลือเกินนะ
เอาละเลิกเอาละ
เอาละครับเอาลูกนี้
อ่ะสวยแล้วโอ้โห
โอ้ไปแล้วโอ้โห แหม
อ่าเป็นลูก ตั้งเตะนะทัชฟอล
เป็นสอง เก้า
มีการเปลี่ยนตัวแล้วโอกาสเป็นที่ออกฮะ
มาครับ ส่งนัดลงไป มาแล้วครับลงไปชาร์จแบตครับโอ้โหเจ้านัดนี่ตอนนี้ยังปืนฝืดอยู่เลยนะหลังจากยิงมาแทบทุกนัด
ต้องบีบแล้วนะฮะ
อ่าลูกนี้
แต่อย่าเผลอนะฮะพีพีนะ
เจ ตีสวยแบงค์ออกมาดีนะ เอาลูกนี้
อ้าวเรียกอะไร
เอาลูกประตูแบบเจ้าเท่งนะติดไปแล้ว
อ่าวอลเมอร์เริ่มรัวแล้ว WarmeR แล้วตั้งสติแล้วนะ
เอาละครับพี่ตาต้องให้กำลังใจด้วย
เอาอีกแล้วลูกพุ่งนะ
เล็กต่อต่อยกมาไม่ดีเท่าไหร่แล้วโอ้โห WarmeR เตะ
เอา
เตะมาไม่ดีแล้ว
เอา โอ้
WarmeR มีเมาหมัดครับมีเมาหมัดครับ
เป็กโอเป็ก โอเป็กยกมาไม่ดีให้ปอปอ
แม่ ปอ ปอเสียลูกนี้ต้องคืนไปหนึ่งแบงค์เลยนะเอาเอาแล้วไปไปมามา
โดนกดดันอย่างหนักนะสำหรับ WarmeR ฮะ
มาเป็นชุดๆเลยฮะทางด้าน พี วี พี
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหวันนี้โชว์ skill ฮะ นอนนอนเล่นสาวเลยฮะ ไม่ไม่นอน
ยังได้ฮะอ้าว
ลูกนี้นะโอ้โหล้มทั้งยืนเลยฮะเจ้าหนักโอ้โห โอ้โห เกมมาเริ่มเดือดฮะเริ่มดุฮะไม่ได้เดือดนะแหมขอโทษถ้าพูดผิด วันนี้ผมต้องกราบขออภัยนะ
เสียงนกหวีดนะฮะ
เรื่องทางเทคนิคหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง sound หรือว่าเรื่องอะไรมันมีปัญหาจริงนะเมื่อคืนเมาครับเบียร์ใส่ครับช็อกเลยครับโยนแล้วลูกนี้โอ้โหรับจุดเลย
โอ
แบงค์
เป็กเอาแล้ว
ออกตัวเปรียบแล้วลูกนี้แม่ตายยังตายโอ้ยโอ้โหยังจะขัดไม่ได้พี่หนุ่มเลย อ่ะลูกนี้ได้อยู่ปอเลยปอดีให้เตะเตะโยกไม่มีใครเอ้า
อ้าว เจ้าเท่เกือบแล้วฮะ
แม่เมื่อกี้เกือบออกลูกมันไข่เลยฮะเกือบหลุด โอ้โห วอร์เมอร์ครับ
สองหนึ่งนะตอนนี้สกอร์ WarmeR นำอยู่ครับ
เป่าปากเหมือนกันนะวอร์เมอร์
ยกมาลูกนี้ติดเจ้าแรกครับ
แทงเข้ามา
ยกไปทีให้เบรกถึงด้วยครับ
เอาไปลงสวยดีมาให้กับโอ้โห
ไปแหลกมาลูกนี้
ทัชบอล เป็นลูกเตะปุ้งเข้ามา WarmeR เอฟ ซี ครับกับเวลาที่เหลืออยู่เท่าไหร่ฮะ กับเวลาที่เหลืออยู่เพียงแปดนาทีครึ่งเนี่ย แหมมีเวลายิงกันเป็นสิบประตูเลยฮะยกมาลูกนี้เข้าดีเหมือนกันนะแต่มันไม่แรงฮะ
อ่ามาที่อู อูให้นัดครับสวนกลับมาไหม
นัดครับแม่
มาตั้งกันใหม่
ตัวนี้แม่
พี่ปอ ปอให้ง่ายๆมาครับ มองหาเพื่อนแล้วยกมา
ยกมา ลูกนี้
ไม่มีใครแล้วแรงไปหน่อย
ตัวต่อไปดูโทษนะครับทีมสปอร์ตครับกับต้นโพนะครับ
ได้ฮะ
โอ้ยมันแน่ครับ ต้นโพนี่ระวังทีเด็ดลีสปอร์ตนะครับบอกเลย
ใช่ครับ
ลีสปอร์ตนี่ คราวที่แล้วเสมอของหล่อทั้งก่อนแล้วนั้นกดคลองลักขี้เหล็กมาครับเรียกว่าทำได้ดีกว่าสองคลองเลยครับ
เราเพลงจ่ายมาไม่ดี
อ้าวลูกนี้
อ้าวนะ
เรียบร้อย ผู้สองตัว
แหลบมาลูกนี้จะเตะมุมไหม
เจ็บหรือเปล่าครับ
กรอบแล้ววันนี้คุณสาวตูจะเพ่งนะ
แม่ เป็นข้าวเกรียบจะอร่อยเลยฮะทั้งกรอบทั้งมันนะบอกเลย
โอ้ โอ้ เวลาเหลือเท่าไหร่นะฮะ
ประมาณเจ็ดนาทีครึ่งครับ
เจ็ดนาทีครึ่งนะ
อ่า ครับ
ยังเหลือเวลา
เรื่อง scoreboard ครับ
ยิงกันได้เป็นสิบลูกนะ
ผมอยากได้ฝั่งนู้นเหมือนกันนะพี่ผม ขอตังค์ได้ไหมฮะ ขอเล่นนะครับมันเป็น scoreboard เป็นของสนามนะเราทำอะไรไม่ได้จริงๆฮะ เอาละครับลูกนี้
เราจะ
สกอร์ตอนนี้ครับ WarmeR ครับชุดสีน้ำเงินนำอยู่ฮะสองประตูต่อหนึ่งครับ อ่า เป็นเพลงมาแล้วนี่เปลี่ยนชุดเลยนะครับตั้นแหมเปลี่ยนได้เลยนะ ลูกนี้ครับ อ่า ได้น้ำอมฤตครับน้ำปลาเค็งครับ น้ำไม่ทำได้ทุกอย่างครับ นอกจากเข้าตาครับเดี๋ยวมันตาบอดครับ อยู่ดีเปิดขึ้นมาโอ้โห
ไม่
ใส่ใส่ ลงจุดนัดพบครับ เรียกว่าคอยเกอร์ทีเดียวนะเหมือนรอรถเมล์สายยี่สิบเอ็ดเลยครับ บอมเมอร์ทุ่มเข้ามา โอ้ยเกมช้าลงไปนะแม่เอาลูกนี้ลูกนี้นะยิงแม่
อ้าว
ยิง
เอาละฮะเลิกสวนมา
เอาละครับ
ยกมาให้เห็นได้ไหมโอ้โหได้ฮะ
ยังไม่ดีครับทางสนามมีการขยับแล้ว จะส่งตัวเก่าอย่างพี่ขวัญลงไปหรือเปล่าวอร์เมอร์แต่ว่า
ได้ อ่า
ดูเกมครับตอน ได้บอลนะนัดถูกคืนให้พี่ปอนัดนัด ต้น ต้นไปแล้วครับไปแล้วเราดูแบบเกมมาลูกนี้อัน
เอาละฮะวันนี้ฮะ
จะได้สวนหรือเปล่า อ้าวโห สำหรับรายการ Seven Soc ครับครับมีทุกวันอาทิตย์ครับ คู่แรกเริ่มเที่ยงครับคู่ที่สองฮะเริ่มจบ นะแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักครับตอนนี้ สปอนเซอร์ใหม่ครับบัญชีปาครับ แล้วก็สปอนเซอร์เก่าที่เป็นตัวหลักๆเลยก็คือนักสารอยู่แล้วครับแล้วก็แบตเตอรี่เฮาส์ครับ อ่าครัวต้นไม้ครับแล้วก็ขอบคุณสนาม Soccer Pro ด้วยครับแหม ส่วนรายการ Seven Soc ครับเราจัดสปอนเซอร์อยู่นะรายการสปอนเซอร์เลยนะส่งไปแข่งระดับประเทศครับ แข่งที่สนามนี่เลยฮะ แข่งทุกวันอะไรครับคุณครับ
พฤหัสเสาร์ครับ
พฤหัสเสาร์นะครับตอนนี้
รายการใหญ่นะฮะอันนี้นะบอกเลยมีเงินรางวัลนะฮะ
สนใจเงื่อนไขอะไรต่างๆเดี๋ยวมาที่บูธที่ได้เลยนะมีทีมงานรอให้คำปรึกษาอยู่นะแต่ถ้าปรึกษาปัญหาทางบ้านต้องโทรเบอร์อะไรฮะ รู้ไหมครับคุณครับ
ไม่รู้นะพี่ตี
พอดีผมเป็นอยู่แล้วเรื่องนี้ทางบ้านผมไม่ค่อยดีฮะ <laughs> ลูกนี้ต่อเอาแล้วลูกนี้ แหม บอกเลย
เพ่งฮะ
บูชาแล้วใช้เถิดเทิงนะ ออก อ่ะตอนนั้นยิงลูกนี้โอ้โห
การเปลี่ยนตัวฮะผมพี่เว้นลงไปฮะแทนพี่อู๋ฮะ
นะ นิโคลัสโอตาเมนดี้ฮะ แหมตีลูกนี้ขึ้นมา
โอ้ยสูสีนะฮะเอาหน่อยฮะ
ไปหมด
ยังได้ครับ ให้มาโอ้โหให้ไม่ดีฮะ เดี๋ยวเพลงคว้างมาสวยเม้งเม้งดีดมาที่เลิศเลิศ
เลิกเอา นะ
นัด นัดนัดเล่นยากครับแต่ยังได้อยู่ฮะ เอายังได้ไหม
เอาโห ไปโอ้โหต้น
เม้ง เม้ง
เปล่าลูกนี้ไปตัดด้านหลังครับ เจ้า
จับ
จานดอนต้องเตือนนะ แม่ นับที่ความเร็วสูงนะ แม่ เป็นวิ่งนี่ซื้อไปใช้เลยฮะวิ่งเร็วด้วยฮะกดอาหนึ่งท้ายอย่างเดียวฮะ บี พี พี ลูกนี้ยังตั้งกันไม่ได้ติดที่เป็ดลูกนี้ลอยอยู่กลางอากาศโอตาเบนดี้ลงมา
เอาละยังได้อ่าฟาวครับ
เอาลูกนี้ไปไปฟาวแล้วแม่ประกัน
เล่นเร็วไม่ได้นะ
ประกันหลัง
เล่นได้เฉพาะแรงตัวเองนะเล่นเร็ว
อ่า
ฟังเสียงนกหวีดเท่านั้นครับใบเหลืองแจกนะฮะถ้าคุณเล่นเร็ว
อ่า เอาละครับลูกนี้ต้องเน้นกันหน่อยนะโอ้เป็ดลูกนี้ปัดโอ้โหมาประตูต้องแท่งนะ เซฟอีกแล้วชูตำแหน่งดีเหลือเกินนะ แต่ประตูที่ดูตำแหน่งดีนี่ต้องคิดถึงซีเตทุกตัวเลยนะแต่ แต่ถ้าประตูที่เทพที่สุดในโลกต้อง เด เค อาร์ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไร้สาระครับอย่าครับคุณสู้นอยเออร์ไม่ได้เหรอ อ้าวลูกนี้ยังไงฮะ มีการปะทะกันเล็กน้อยฮะแหม ฝั่งนู้นนี่เป็นอาจารย์ดอนนะ ลูกนี้โอเปกจ่ายเข้ากลางต่อยิงลูกนี้เรียบร้อยเรียบร้อยเลย เข้าแล้ว
ไม่เข้าครับ
เอาอาจารย์ดอนยืนอยู่ตรงนั้นนะอาจารย์อยู่บนเส้นพอดีนะฮะ เอา โอ้โห
ยังไงครับ
เอาใบเหลืองเลยฮะ
อีเวนนะ
ครับอาจารย์นอนอยู่บนเส้นนะแหม
โอ้โหทางมุมเรานี่เห็นเหลือบๆนะ
ไม่ได้ ที่ไหนแล้ว
อาจารย์ยืนอยู่ตรงนั้นนะเถียงไม่ได้นะ
เฮ้ย งบเยอะเลยแล้วติดฮอกอายนะครับ แล้วติดฮอกอายนะ
มีเป็ดยกมาลูกนี้ให้เดช
เอาแบงค์
เอาละหายเกมแล้วนะ
นี่ ต้องเน้นหน่อยแล้วครับแม่เลขได้ครับแต่ว่าต้องต้องชัวร์ด้วยนะ อัด
WarmeR อย่าเผลอนะตอนนี้ดีที โหมอย่างหนักแล้วนะอ๋อสวยแล้วไปเลยโอ้ยผมข้างมั่วเลยนะเนี่ย โอ้โหเตะนะ หมดไปหน่อยฮะ เอาแล้วก็ยกมาลูกนี้ผ่านไหม
โอ้ยเตะยาวแล้ว น้าไม่มาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหถือว่าตัวสำคัญเลยนะพี่น้าเนี่ย
ใช่ฮะพี่นะไม่มาฮะ
ไม่มา โอ้ไม่มาครับ
ทำแฮตทริกได้ฮะที่ที่แล้ว
กลับเลยไม่มารอบนี้
โอ้โห
โอ้พี่น้าครับวันนี้คิดถึงเขาเหลือเกินนะ
เอาละฮะพี่เป็ดฮะพี่เป็ดหลอกล่อทีหนึ่ง
แหมไม่ผ่านโอเปกเอ้าลอกขามาแล้วลูกนี้โอ้
ตามเอนดี้
โอ้โหเล่นแล้วไม่ยอมไปเหลืองเลยระวังนะ เล่นโอ้โหเม้งไปได้ดีเลยฮะเม้งเม้งไปสกิลแกสูงจังเลยฮะดีมาก
อ้าวได้ไหม
โอ้โห
อ่าอยู่ช่วงนาทีสุดท้ายนะก่อนทดเวลาบาดเจ็บนะ
อ่านะ
สามสิบวินาทีสุดท้ายนะ
เราคู่ต่อไปนี่อย่าลืมกับดูเพลินนะ หลีครับต้นโพ ลูกเอา
WarmeR วันนี้อยู่อันดับเก้านะฮะวันนี้ถ้าชนะก็มีเก้าแต้มนะ
มี บีบมาที่พี่เปิ้ลนะไอ้พี่เปิ้ลทำบอลล่านลูกนี้เม้งแย่งก็ได้ฮะเม้ง โอ้โหบีบมาเตะเตะเตะลูกนี้พี่เปิ้ลไปฟาวอันตรายครับลูกนี้
พี่เปิ้ล
แม่ ไปเข้าทางเลยนะตอนนี้โคเมอร์นี่
พี่เปิ้ลเหลืองทันที
ไหวไหมครับ แม่ ลูกนี้โอ้โหชนนี่เรียกว่า
เพราะเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีนะฮะ
ชนนี่ถ้าเป็นรถ
สามฮะ
สามแล้วโอ้โห
โอ้โห
สามเลยครับ
อ๋อวันนี้มีผู้หลังประตู
ลง
ลงไปทีลงไปทีใช่ฮะ
ไปนอนครับใช่ครับโอ้โหนี่เมื่อกี้โดนชนลูกนี้นี่เป็นอ่าเนี่ยเป็นรถนี่ต้องซ่อมประตูประตูนี่ต้องเทใหม่เลยนะ แม่ รายการของเราครับ Sevensoc PRO LEAGUE ครับ ทุกวันอาทิตย์ครับ รับสมัครอยู่นะครับบอลสปอนเซอร์ครับ
ใกล้เต็มแล้วนะบอกก่อน
อ่าผมบอกเลยครับบอลสปอนเซอร์นี่ทีเด็ดครับอยู่ที่พิตตี้สปอนเซอร์ครับไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยครับ
ใช่ครับ
<laughs>
รายการใหญ่นะฮะ
เนียนแน่นชัวร์ครับบอกเลยครับ เน้นๆเลยฮะ ดูเรามาลุ้นพรุ่งนี้นะว่า วอร์เมอร์เล่นยังไงครับ เปลี่ยนตัวเลยหรือเปล่าครับเนี่ยวอร์เมอร์ครับ รู้สึก ลงไปนอนเจ็บอยู่ที่สนาม
พี่ตั๊กเข้าไปฮะ
เปลี่ยนเลยแล้วไม่ไหวลูกนี้ปั่นเลิก
โอ้โห
กำแพง
ทุ่มเหรอฮะ
โดนกระข่ายโดนนะ
โอ้โห เมียโทรตามแล้วพี่ตีเพลงหายเลยฮะ
แม่โทรมา
อ๋อแม่ครับโทษทีฮะ เอาละฮะมาดูเกมกันต่อครับ ช่วงอยู่ในช่วงทดเจ็บนะฮะตอนนี้ฮะเม้งครับเม้งให้เป็ดเป็ด เป็ดเป็ดเล่นยากนะลูกนี้เจ้านัดมาขโมยไปได้ได้ไหม
โอ้ ยลูกนี้พี่เป็ด
อ่าพี่เป็ดเคลียร์ทิ้งเลย
ผมบอกเลยครับคุณแชมป์ชีวิตเนี่ยมีสองมอม้าเจริญครับ หนึ่งแม่ครับสองเมียครับ
อ่าฟาวฮะลูกนี้
อ้าว
เป็ดโอ้โหเหลือง วันนี้เหลืองราวเลยฮะ
เหลืองว่อน เหลืองว่อนเลยฮะ
ดีแล้วเป็นการหยุดเกม
ห้าสิบ
จะได้ไม่เดือดนะฮะ
ใบเหลืองของท่านข้าวผมหนึ่งมื้อครับบอกเลยห้าสิบบาทนะครับเป็นไม่ได้อย่าทำฟาวนะครับเราทำไปไม่ได้ปรับเพื่อเอาตังค์นะครับเราปรับเพื่อให้ท่านเล่นกันอย่างอ่าอะไรเนี้ยรักษา เพื่อนเพื่อนทีมเพื่อนเพื่อนร่วมแข่งครับแหม
safe safe กันหน่อยฮะห้าสิบห้าสิบครับผม
อ่า พรุ่งนี้โอเว่บงโอ้โห
อยู่ในช่วงทดเจ็บท้ายๆแล้วนะฮะ
มีการ
บี บี พีครับ
แต่ผมว่ามีทดเพิ่มนะ เพราะว่าจังหวะเจ็บนี่พอดีเลยฮะ ถูกมาแล้วเบน
ยกมาลูกนี้ไม่มีใครนะ
โอ้โหลองก็เอาลูกนี้ต้นโอ้โหแข็ง
เอ้า ได้ไหม
แม่
เอ้าได้ไหม
เปิดโอ้โห
อ่าเม้งมาแล้ว
เหม็นดีไปแล้วเลิกเลิกแล้ว
อ้าวลูกนี้ โอ้โห
ยังได้อยู่
โอ้โห เกือบแล้ว เอ้า
ลูกนี้ไปโอ้โหช้าเพื่อ
โอเค ใช้ได้แล้ว
เอาครับ
ตั้งแต่ขึ้นมาใหม่
เวลาที่ใกล้ นะ เอาแล้วครับหมุนลูกนี้ดีกว่าคุณแชมป์ผมว่า โอ้ย หมุนได้เลยลูกนี้เอาโหหมาไม่ดีเริ่มเสียเวลาแต่งบอลแหวกเทพโยนลูกนี้ไปเข้ามาแล้วครับ แม่
น่าเสียดายฮะ
โอ้ เป็นบอมเบอร์ที่นำอยู่ แล้วก็ท้ายเกมมากๆแล้วนะครับ
มีวอร์เมอร์จะนำเลยนะฮะถ้าเกิดสามแต้มได้นำ บี พี ขึ้นไปเลยนะฮะ
เอา ตีเว้นตัดมาได้เตะดีอ่ะ
อ้าว
ตีเพื่อนเพื่อนตีลุดมาแล้ว ลูกนี้ยังไงอะ
เตะมุมมา
ไม่ฟาวครับไม่ฟาว
เอาแล้วโอกาสสุดท้ายหรือเปล่า
เอ้าไม่สนใจเลยครับเอ้า เอ้าเอ้าเอ้า
ยังไงครับ
ยังไงครับ โอ้โห โอ้โห
บีพีวันนี้ไม่มีดวงเลยฮะ
จังหวะเพ่งไปดูทางด้านเพ่งอยู่นะแต่ว่าโอ้โหไม่เลยฮะ โอ้โหเกือบได้ประตูฮะ โอ้โห บี พี พี วันนี้ไม่มี
ไม่มีดวงแล้ววันนี้
ไม่มีดวงนะ บอกเลยนะว่าจังหวะจบทำได้ดีเยอะเลยนะแต่ว่า ประตูเซฟด้วยนะเซฟโอ้โหดวงไม่ดีนะทั้งคานทั้งอะไรนะ
อ่าลูกนี้ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะขึ้นให้หมดเลยฮะขึ้นให้หมดเลยฮะ
มาแล้วครับ
เอาละโอเปก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เป่าเลย
เจ๊ยังไม่ได้ฮะ
รอจานเป่าเลยพี่ ไปหมดเลยผมว่ามันเป็นเกียร์สุดท้ายแล้ว พี่แบงค์ไม่ขึ้นเลยครับ
เอาละขึ้นไปเลยฮะ
พี่แบงค์ไม่ขึ้นเลยฮะ เอาครับ
โอเบกจะยกขึ้นไป
เอาแล้วครับ ดีนะ
ให้มันสั้นมานะ
นัดล็อกหลอกอยู่ดีนะพี่โอ้โห โอ้ย
โอ้หมดเวลาการแข่งขันนะสำหรับคู่แรกครับเป็นทางด้าน WarmeR ชนะไปสองประตูต่อหนึ่ง
สุดมันเลยฮะ
โอ้โหเชิญผู้เล่นกลางสนามก่อนครับ
เฮ้ยเสียดาย
เชิญผู้เล่นกลางสนามก่อนครับ โอ้โหน่าเสียดายฮะ
เนี่ยขอโทษขอโพยจับไม้จับมือครับขอบคุณทั้งสองทีมครับ ที่เล่นกันอย่างมีหัวจิตหัวใจ นักกีฬาครับและก็เพื่อนร่วม ร่วมโลกเลยฮะพูดอย่างนี้ดีกว่าครับแต่พี่เดชนี่เจ็บเลยครับ แล้วก็แหม หลายๆจังหวะครับขอโทษขอโพยครับแล้วก็ การตัดสินใจอะไรต่างๆครับมัน มันเร็วนะมันเร็วเหลือเกินนะ